โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับ เอาไว้ผมยังยากลำบากเกมมิ่งวันนี้ผมเลเวล 1101 แล้วนะ มี fragment ก็แค่นี้แหละ ไปกันครับพี่น้อง ไหนเนี่ยครับพี่น้อง ที่เลเวลขึ้นเยอะเพราะว่าผมเล่นในคอมนะพี่น้อง จริงๆแล้วมันจะหันตามเมาส์ด้วยแหละ มันหันตามเมาส์ด้วย ผมเพิ่งรู้โอ๊ย โอ๊ยเล่นในมือถือไม่ถนัดเลย ผมอยากจะทำคลิปให้ทุกคนได้ดู แล้วผมไม่ได้ตัดต่อหรืออะไรเลย โอ้ my god อะไรเนี่ย ว้าลืมกดค้าง โอ้ยโอ้โหโอ้โหเสียงโคตรดัง พระชาปะปะ โอ้ไม่ กดค้าง โอ้โห โดนละ โดนละ อี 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 ท่านผู้ชมเดี๋ยวผมมา ใช้นี่ไฟ แปะสิ แปะ โอเคครับพี่น้อง เราไปเปลี่ยนดาบกันครับพี่น้อง ตัดไปเลยครับพี่น้อง ตัดสิ เรามาถึงแล้วครับพี่น้องแล้วผมจะให้ดูอะไรนะครับฉายาของผม ฉายาสีอะไรก็ไม่รู้เนี่ยมันเป็นเสือแฟดอะมันหายากหรือเปล่าไม่รู้แต่มันเป็นสีสีแดง ผมไม่รู้มันหายากหรือเปล่า <coughs> เราต้องเอาดาบอะไรมาดีครับพี่น้อง เซเบอร์มี ไอ้นี่อ่ะไทย ไทย ไปกันครับพี่น้อง เราจะบอกเข้าไปนะ อัดคลิปอยู่ครับพี่น้อง เรากลับกันครับพี่น้อง เรามาถึงแล้วครับพี่น้อง ทำไมคอผมเป็นแบบนี้แล้วครับพี่น้อง <laughs> นี่คือหน้าผมเอง ปิดไป นี่ไงปิดกะ <coughs> นี่เอโร่ ปิ้ว ชอบน่ากินเลย ไม่ มันจะตามผมมาแล้ว โอ้ไม่ มันกากมาก โอ้ นี่ไงโอ้โอ้โอ้โอ เค เค triple set โดดแล้ว ไม่แกมันใครเนี่ย ไดเอโร่ปิ้วไม่โดน อะไรเนี่ย โอ๊ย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 เล่นในมือถือไม่ถนัดเลย Heart of Judgment อืม อืม ติ้ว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  เสียงมันจะดังหน่อยครับ พี่น้อง ไม่แน่ <laughs> ตูม Heart of Judgment อีเอ ปิ้ว โอ้ไม่นะมันไม่โดน โอ้ย มันแสงเอาไว้นะพี่น้อง น่าจะรู้กันแล้วเหรอพี่น้อง นี่นะครับ แค่ของผมนะพี่น้อง มีแต่คนกากทั้งนั้นเลย มันสุดยอดเลยนะครับพี่น้อง เหลือคนกากทั้งนั้นเลย แล้วก็จะมีกบปุ๊สนะ มีเนซุโกะ เพื่อนๆผมเอง เพื่อนที่โรงเรียน ครับ ยิงไปครับพี่น้อง เล่นยากครับพี่น้อง ไม่เล่นในคอมครับพี่น้อง แต่ถ้าขี้สังเกตไหมครับพี่น้อง โอ้ยโดนนะครับพี่น้อง เจ็บมากพี่น้อง ในเนี่ยพี่น้อง โดนไปซะพี่น้อง อะไรเนี่ยพี่น้อง เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ปิดไฮคีสังเกตไทย นานี้ไฮคีสังเกตทำแบบนี้ได้ด้วยเหรอ ปิดไป เปิดใหม่ ปิด เปิด ปิด เปิด <laughs> โอ้ เลเวล 1102 ผมจะปิดคลิปแล้ว <coughs> โอเคนะ ตามที่บอกไป ผมเลเวลนี่แล้ว 1,200 ละ 1,102 แล้ว ค่าอะไรดี เอาล่ะ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย